ท่านสานรรสธุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายตลอดจนทั้งท่นานพระภิสุสมมณีนนทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานแล้วก็เป็นวาระที่ท่านทั้งหลาย จะเริ่มใช้อารมณ์จิตของท่านให้เป็นประโยชน์เพื่อตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตประหารสำหรับประ่อวันวานนี้เร่าผมได้พูดถึงเรื่องของนิพิทายานในหมวดข้อนาปานุสติกรรมฐานความจริงก็ยังไม่จบ แต่ว่าจะขอย้อนรอยถอยหลังสักนิดหนึ่งว่าการจเจริญพระกรรมฐา,านที่จะให้ได้ดีไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทําแต่สมาธิอย่างเดียวหรือว่าจะทําแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียวถ้าทําแบบนี้ไม่มีผลถ้าการที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆ นั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอคำว่าสำรวมก็ได้แก่การระมัดระวังคือหนึ่งระวังศีลอย่าให้บกพร่องสองระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อนสามระวังปัญญาย่ายใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านนั้งหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติผลเรื่องการปฏิบัติไม่เป็นของยากและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอิธิบาตสีฉันทะมีความพอใจในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติวิริยะมีความขยันหมั่นเพียร รุกไล่กิเลสให้มันพินาศไปจิตตสนใจในเรื่องการเจริญกรรมฐานโดยตรงวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมจิตว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวะอะไรตกอยู่ในสภาพของกุศลหรือว่าอกุศล เป็นอนุวาถ้าท่าทนหลายมีทิบัาทสี่ครบถ้วนการเจริญกรรมฐา,านเป็นของไม่ยากให้บการต่อไปก็คือการเข้าใจฟังแล้วคิดคิดจะทดลองในการปฏิบัติการทดลองในการปฏิบัติต้องก็เป็นการทดลองอย่างจริงจังไม่ใช่ทำเล่น ว่าท่านทั้งหลายทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนนี้ไปก็อยาขอเตือนมัรดาท่านพยโยคาวาจรทั้งหลายว่าการเจริญกรรมฐานที่ดีจริงๆเราต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่าใช้อารมณ์ปิดเป็นอกุศลภายนอกกายวาจาให้อยู่ในธรรมอย่าทำกายวาจาเข้าไปถึงด้านของอกุศลน,นั่น,นแสดงว่าจิตมันเรวถ้าจิตดีกายวาจามันก็ดีถ้าจิตเลว็วกายวาจามันก็เลว็ว เราเกิดมาเวลานี้เราต้องการความดีหรือว่าต้องการความเล็วถ้าเราต้องการความดีก็พยายามทรงความดีไว้เอาจิตใจคุมไว้ในด้านของความดีวิธีปฏิบัติเพื่อกรรมฐานให้ใช้อารมณ์พิจารณากับอารมณ์ทรงตัวสลับกันไป พราวันนี้จะพูดถึงสังขารุปปิขายานวิธีทรงตัก็คือควบคุมอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิตามที่ท่านปรารถนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหมดนี้ประหนดหมดข้ออนนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็อนนาปานุสติกรรมฐานนี้ท่านจะทำกรรมฐานหมดใดก็ตาม จะต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นตนไว้เสมอถ้าหากว่าท่านทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเมื่อไรนั่นหมายความว่ากรรมฐานของท่านจะสลายตัวคือศีลก็ไม่ทรงตัวศีลที่ทรงตัวเขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สมาธิก็ไม่ทรงตัวสมาธิทรงตัวเขาเรียกจิตตานุปัสนามาหาปฏิปทานวิปัสนาญาณมันก็ไม่เกิดนี่เราจะต้องคุมอารมณ์สมาธิวิธีการคุมอารมณ์สมาธิก็มีทั้งสองแบบแบบที่หนึ่งคือทรงอารมณ์จิตให้หยุด คำมาหยุดหมายความว่าใช้คำภาวนาหรือว่ากำหนดรูลมให้ใจเขาออกไว้เป็นปกติโดยไม่คิดถึงลมอื่นใดอย่างนี้ได้ว่าทรงให้หยุดให้สมาธิในด้านของการหยุดคือจิตมันหยุดคิดเรื่องอื่นคิดเฉพาะจิตที่เราจะพึงกระทำที่คิดถึงคำภาวนาคิดถึงลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะ คำว่่หยุดนี่ไม่ใช่หยุดเลยหยุดอารมณ์อื่นเพื่อทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะนี่เป็นแบบหนึ่งมีแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้การพิจารณาในด้านกรรมฐานที่จะเพึงมีสำหรับการภาวนาหรือว่าด้านนิวปัสนาญานคือพิจารณาในคะร,รับไม่ใช่ภาวนาพิจารณาใคร่ครวญหาเหตุให้ผลหาผลเบื้องการละ เมื่อการพิจารณามันเฟื่องเกินไปจิตจะโฟจะออกเน่าลล่นอกทางก็ทิ้งการพิจารณาเสียหันเข้ามาจับอารมณ์หยุดคืออนาปานุสติควบกับคำภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจท่านจนกระทั่งจิตสรงอารมณ์ตัวดีแล้วก็มีความเยือกเย็นดีคลายรมมาใช้การพิจารณา ถ้าทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความเป็นประสูนดาสกิธาคานาคารหันเป็นของไม่ยากอย่าลืมว่าทุกท่านต้องมีทิบสีิครบทวนวันนี้ขอย้อนลอยถอยหลังไปหานิพิทาย,ยานสักนิดหนึ่งความจริงวิปัสสนาญาณนี่มีเก้า แต่ผมนำมาพูดกับพวกท่านเพียงสองก็เพราะว่าเห็นว่าทิ้งทั้งหลายเหล่านั้นไม่หนักแล้วก็มีความสำคัญน้อยความสำคัญใหญ่ในด้านการปฏิบัติแล้วก็จับนิพิทายานให้ได้วันนี้พูดกันถึงว่าสกิทาคามีมักในด้านของกามมาชันทะ เราหาทางตัดกรรมคุณโดยอารมณ์ดีนว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นของดีเรามานั่งพิจารณากันดูว่ามันดีจริงๆแล้วว่ามันเลวสิ่งที่เราปรารถนานั่นคืออะไรสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคือความผ่องใส ขารูปเสียงกลิ่นรสจะสัมผัสรูปสวยเราชอบเสียงพระเสียงที่ไพเราะเป็นประโยชน์จับใจเราชอบกลิ่นหอมเราชอบรสอร่อยเราชอบสัมผัสเป็นที่ถูกใจเราชอบแต่ว่าสิ่งที่เราชอบนั้นมันทรงตัวหรือเปล่า มันจะทรงตัวสวยสดงดงามอยู่ตามนั้นมันจะหอมหวนยนใจอยู่ตามนั้นมันจะมีรสอร่อยในการสัมผัสอยู่ตามนั้นมันมีไหมมีอะไรบ้างในการทรงตัวแบบนี้ในที่สุดเราก็มองเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีอะไรทรงตัวเป็นปกติมันมีการเคลื่อนไปเพื่อสลายตัวรูปสวยเดี๋ยวก็เศ้าหมองเสียงเพราะผ่านไปเสียงก็บุคคลคนเดียวกันเดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวก็ไม่เพราะเวลาเขารักเขาชอบใจเสียงมันก็เพราะเวลาเขาโกรธหรือเขาเกลียดเสียงมันก็ไม่เพราะกลิ่งก็เช่นเดียวกัน มันจะหอมตลอดการตลอดสมัยได้ไหมมันก็หอมไม่ได้หอมพันจะููกไปแล้วก็หายไปดีไม่ดีเก็บไว้นานไกลวิ่งกลิ่นเหม็นรสที่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นพอถึงคนลิ้นมันก็หายไปการสัมผัสระหว่างเพศเราปรารถนากันมาก ว่ามันเป็นสุขแต่ดูคนดีก็มีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ความเป็นอิสระของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครองเพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติถ้ามีลูกหลานเลงขึ้นมาเป็นยังไง ต่สภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขายาสาวเขา,าหนุ่นมสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่าอย่าลืมมองดูคนแก่บ้างคนที่แก่ในเขาหนุม่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้นแต่ในที่สุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไง นั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขรือเป็นทุกข์การมีคู่ครองเป็นสุขแลอเป็นทุกข์นึกเอาเองเพราะว่าทุกคนมีปัญญาว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาสิ่งความทุกข์แลวมันน่ารักน่าปราถนาหรือว่าน่าเบือ่อ ใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีเป็นอันาเบรรื่อท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อแต่ผมเบื่อผมถือว่าผมเบรรื่อแล้วนี่นก็เบ,บรรื่อถึงที่สุดของจิตไม่เคยคิดไม่เคยปรารถนาเพรนะาะว่าเห็นคนก็ไม่เห็นสากศพ เห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นานเพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้นี่สำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อน,นิพพยายานเกิดขึ้นก็มีหลายคนอยากจะตายหากว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหม เวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อเห็นสัตว์เลวเบื่อเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อเห็นบริวารเลวก็เสีเสียนเห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจรวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้คำว่าหาคนดีก็ไม่ได้บางทีเขาไม่นิสัยดี มีจริยาดีมีจิตซื่อตรงแต่ว่าร่างกายของเขามันไม่ดีร่างกายมันของเขามันเดินก็ไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ความแปรปรวนไม่เกิดเลยพบความไม่ดีก็เลยเบือ่อบริษัทบริวารก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเป็นคนดี แต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกจุนสภาพเขาในจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกครั้งความทุกมันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตายเป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวัน,เข,วนเขาก็ตายทุกวัน เป็นอันว่าเราก็จำจะต้องเบื่อเพราะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่ว่ากฎธรรมดามันบังคับ <c oughs> ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆก็อยากจะตาย <c oughs> ในสมัยพระพุทธเจ้าพระเจ้างปริพายชกฆ่าสลายสิบองค์ให้ฆ่าตนแล้วก็ให้บริการเป็นเครื่องรางวัลฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิจิตรมาจะิดทรงแนะนำว่าท่านอย่างหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจะรวมเข้าไว้ก่อนคำ่ารวมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่าอย่าเพิ่งทิ้งมัน ถ้าถึงเวลามันพังของมันเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั่นก็คือใช้สังขารุเปฆายานถ้าเป็นยานในโลกีเนชานเราเรียกว่าสังขา<ม>รใช่เราเรียกว่าอเาุเบขาแปลว่าวางเฉยแนารมแต่ว่าในด้านวิปัสสนาญาณเนี่ยสังขารุเปฆายาน คือใช้ปัญญารู้ตามความจริงแล้วก็มีความวางเฉยในเรื่องของขันห้าขั้นห้าของเราขั้นห้าของเขาเราก็เฉยหมดเฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมันมันไม่พังก็ช่างมันมันจะหนุ่มก็ช่างมันมันจะสาวก็ช่างมันมันจะป่วยก็ช่างมัน มันจะแก่ก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันทําไมจึงช่างก็เพราะธรรมดามังเป็นอย่างนั้นทําจิตของเราให้สบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยงอาการมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุ่นวายจะเกิดยังไงก็ช่างก็ช่าง ที่ว่าขันห้าอันนี้ไม่ช่ามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพพ่านเมื่อน,นั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็หันก็มากเตยถึงเรื่องกรรมฉันทะในสกิทาคามีมรรคและสกิทาคามีผลเรายัางตัดกันไม่ได้เด็ดขาด <c oughs> ในเรื่องกรรมฉันทะหรือโลภะหรือโทสะหรือโมหะแต่ก็บันเทาลงมาก คล้ายๆกับจะได้นาคามีผลนม่วิธีที่เราจะระง,งับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐานหนึ่งกายคตานุสติลสุขกรรมฐานเตยจำใจไว้เสมอให้มีความรู้สึกทรงตัวเรื่องความรักในเพศหยุดที ือวาหยุดกันเสียทีเพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เรารักมันสกปรกตามที่พูดมันแล้วอย่าย้ำให้มากเลยในเมื่อมันสกปรกโซค,ครกอย่างนั้นจะอะไรมันดีแล้วก็นำมรณานุสติกรรมฐานเข้ามาว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตาย ตายแล้วมันน่ารักตรงไหนเป็นอนุนว่าคนที่เรารักก็คือเรารักสวมเคลื่อนที่นั่นเองมันเต็มปไปด้วยความสุขปกลกเต็มปไปด้วยความโศกโรกท่าน,นในสุดก็ต้องมาเป็นทีตายในร่างกายของเราก็ไม่สภาพอย่างนั้น ให้เมื่อเรากับท่านเรากับเขาไม่สภาพเสมอกันต่างคนต่างสุขกรบรกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตายจะมานั่งลำพึงลำพันเรื่องความรักเมันด้วยประโยชน์อะไรใจก็วางเฉยจะมายังไงก็ช่าง,างเห็นคนให้มีสภาพทำจิตที่มีสภาพมันเห็นศพ เห็นผิวพันธุ์ก็ดูภายในแม้แต่ผิวพันธุ์เขาก็สกรปรกมันไม่ได้สะอาดตอนนี้สภาวะของจิตมีความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายที่มันท้อแท้ใจเราก็ทำใจวางเฉยในสังขารูป,ปิายานว่าสภาพความสกรปรกอย่างนี้สหววความมุ่นวายเพื่อความรักอย่างนี้ มันไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไรใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉยนะอันดับแรกอย่าลืมว่ามึงมากูมดุดคำว่ามึงมากูมดุดมึงหยุดกูแย่มึงแยกูตูตีมึงหนีกูตามมึงมากูมดุดนั่นหมายถึงความวาความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักตดวกามฉันทะ เราก็มุดเข้าไปหาสุภกรมรมฐานกับกายคตากับกับกายคตานุสติแล้วจับสากายยทิฐิหรือว่าร่างกายมันไม่ใช่ไครไม่ใช่ของไครเป็นเป็นธาตุสีที่ตัณหาร้างขึ้นให้เป็นเรื่อนละเรื่นร่างโชวคราวใจก็มีอารมณ์สบายเมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบา เย่าลืมนะครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌานมันก็มีสภาพคล้ายความเป็นอรหันต์เหมือนกันแต่รมณมหนักแนบแน่นหนักหน่วงแต่อารมณ์ตัดจริงๆเป็นอารมณ์เบามีความสบาย,บาย,ยๆเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรมาทวงใจใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มี อาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุปเปาลายในเฉพาะกามฉันทะที่เราจะพึงตัดแต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสิกาคามียังตัดกามฉันทะไม่ได้เด็ดขาดแต่ถ้าว่าก็สามารถที่จะระง,งับอารมณ์ไม่ได้มากนานๆจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่งในเรื่องของ ในเรื่องของการมีความรู้สึกในการมารมณ์นี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุปเปกขายยานอารมณ์ใจสบายสบายในตอนนี้เรียกว่าเบาลงไปมากความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับพระสีธาคามีแต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็ว ถอยไปไหนมันหลบก็บไปหาอสุปสัญญาอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องทำกันให้ชินไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากันถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมามาไหล่ก็ผลักให้มันล้มไปเหมือน,นั้นใจเราผมอยากจะพูดว่าคำว่ามึงมากูมดุด เราควรจะพูดหม่ว่ากูมุดต,ต้องแต่มึงยังไม่มามุดต,ตรงไหนมุดข้าปโยูนในอสุปสัญญาคือในอสุปรกรรมฐานกับกายกตานุสติจิตจับอารมณ์ให้ทรงตัวไว้นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาด ร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปัจจัยของความสุขมันไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคนปกติในยามเชา้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องสวมไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้าต่อมาก็รับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็ยัาหมดวัน เมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วแล้วก็นอนพักสิ้นง,งานตื่นมาก็ทำงานใหม่ทีน,นี้เราจะหาคู่ครองสักคนที่ได้มาครองงานทุกอย่างไม่ต้องทำหน้าไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกินมันสะอาดผ่องใสไม่อิ่มอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็ควรจะหาถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุปสัญญากับกายคาตานุสติกรรมฐานบวกกับสกายาทิฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พังเราติดอยู่ในร่างกายรูปในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมอร่อย สัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อเราติดอยู่ในทุกข์เราหาความสุขไม่ได้จนกระทั่งเมียมใจเย็นเย็นสบายไม่ไม่วิตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศไม่วิตกไม่กังวลเมื่อรุ่นในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวยฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันหายไป กระทบกลิ่นนี่หอมหวานหอมหวนหยวนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปได้ความหนายของลมแลวหากว่าจะมีการสัมผัสก็ถือว่านี่จะกระทบซากของผีแต่จิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งท่านหลายเ่นนี้จะเป็นมานที่เราเรียกันว่ากิเลสมาจนกระทั่งจิตใจของบรรพบุท่านอย่างหลายนานๆจะมีรมราคะเกิดสักครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือเจ้าภัยใหญ่เจ้าตัวร้ายมาอีกแล้วหรือจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ในที่สุดอารมณ์ก็สิ้นไปเมื่อความรักในเพศหรือความรำความรักในรูปเสียงกลิ่นรผสผดสะพาเกิดขึ้นมาใดอารมณ์ใจคือปัญญา โตขึ้นมาตัดทันทีทันใดอย่างนี้เราเรียกันว่าสกิทาคามีผลในด้านเคราะาเจริจิตที่มีความรักสวยรักงามได้ยังนะครับยังยังไม่เต็มมานาคาสกิทาคามีดีเพราะเราเ,เริ่มตัดเพียงแค่าราคา แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งที่มันเปยนตัวนำในราคะก็ดีในโทสะในโลภะก็ดีในโทสะก็ดีในโมหะก็ดีถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงไปแล้วอีกทุกตัวมันก็พลอยพังด้วยเพราะมันไม่สามารถจะช่วยกันพยุงได้รากเงาของกิเลสทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามีอยู่สาม ืราคะโทสะโมหะหรือว่าโลภะโทสะโมหะมันเป็นโตสามขาในเมื่อบันหักไปเสียขายสองขาก็ไม่สามารถจะยันได้ชั้นใดในรากเงาของกิเลสทั้งสามราการน,นี้ก็เช่นเดียวกันหากว่าท่านท่านหลายทำใดราคะตัวใดมาให้เฉพาะตัวนี้ให้พินาศไป จนกระทั่งกำลังใจทรงเป็นอนุเบกขาญาณไม่หวั่นไหวในรูปเสียงเกลฑนรถสัมผัสอย่างนี้ธรรมะขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคระวังให้ดีนะครับบางทีท่านมาอยู่แค่สกิทาคาและบางทีท่านก็นมาอยู่ในเขตพระนาคาดีไม่ดีป,ป,ปุบปับเปลี่ยนทันทีแล้วเราสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว พบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑแป้วจนพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาเมื่อชอบใจอย่างไหนทำอย่างนั้นชอบใจวิยาบทอย่างไหนทำอย่างนั้น เรื่องริยาบทนี้บอกกันมาเป็นปกติว่าจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้แล้วก็ยังมีไหลรายไม่มีความเข้าใจไปที่หน้าเสียนาดอะไรเวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้เขาขอ,อยุติไว้แี่เเท่านี้